ก็สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยช่อง KhnMeuxng TOY นะครับก็อย่างที่ได้พูดไปนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ แปด นะครับในคอลเลกชัน SQUISHMALLOWS นะครับผมก็นี่เลย ตัวกล่องก็ ดูแบบเพียวๆเลยนะผมตัวนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ ตัวอื่นเนี่ยยังพอจะมีแบบ อ่ามีกระเป๋ามีตรงนั้นตรงนี้มีแว่นตรงแว่นตานะครับ ตัวนี้ก็เหมือนจะดูเพรียวๆนะครับ ตัวนี้มีชื่อว่าตัวเวนดี้นะครับผมสำหรับตัวนี้ ก็มาลุ้นกันนะครับผมว่าตัวเนี่ยมันเป็นสัตว์หรือเป็นอะไรนะครับ นี่เท่าที่ดูตรงนี้ก็เหมือนจะเป็นน้องกบนะครับผมนี่ครับ เก็บกล่องแป๊บนึงครับ นี่ก็จะเป็นเหมือนน้องกบนะครับ ก็ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามา ฟังกันดีกว่านะครับว่าเพลงน้องกบนะครับผมมีเพลงอะไรกันบ้างนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตสแกนก่อนนะครับ โอเคเราก็จะทำการเข้านะผมหน้า เว็บไซต์นะครับของตัว SQUISHMALLOWS นะครับผมก็กดเล่นเลยนะครับผม นี่แบบนี้รอโหลดแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับพอเรากดเล่นแล้วก็จะบอก อ่า เป็นวิธีการต่างๆนะผมให้เปิดแบบนั้นแบบนี้นะครับผมเปิดหน้าจอให้สว่างนี่ ฟังเสียงนะครับ นี่ครับ กดข้ามไปเลยนะครับผม นะครับผมก็จะบอกให้เราเตรียมตัวนะครับ แล้วก็เอาตัวน้องกบนะครับ ขึ้นมาแบบนี้เลยครับ แล้วก็อนุญาตให้เข้าถึงกล้องนะครับผมนี่ ก็ถ่ายในส่วนของตัวกบนะครับ มาดูครับว่าจะขึ้น เปล่านะครับ เอทำไมรอบนี้ไม่ขึ้นนะครับผม ถ้าสมมุติว่าถ่ายแล้วไม่ขึ้นนะครับ ก็ให้กดปุ่มถัดไปเลยนะครับผม แล้วก็เลือกนะครับในส่วนของตัว นี่ครับเราจะมาเลือกน้องกบนะครับที่อยู่ทางด้านล่างนะครับ พอเข้าไปปุ๊บก็ จะมีเพลงมาทั้งหมดสามเพลงนะครับ เพลงแรกนะครับมาฟังกันเลยครับ ก็ เพลงที่สองนะครับผม เราจะไปในเพลงที่สามนะครับก็ นี่ครับผมประมาณส่วนเพลงที่สามครับ นี่ครับผมก็เปิดให้ฟังประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ ไปนะครับผมโหลดแอปนะครับ แล้วก็ ซื้อนะครับตัวตุ๊กตุ่นนะครับ ตัวน้องกบตัวนี้ก็ไปโหลดแอป แล้วก็มาสแกนนะครับ เข้าไปในเว็บไซต์แล้วก็มาฟังเพลงกันได้นะครับผมสำหรับในส่วนของตัวน้องกบนะครับ อันนี้ก็เป็น เซตที่ แปด นะครับ ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับก็ ก็เดี๋ยวไว้ติดตามในส่วนของเซตที่ เก้า และ สิบ นะครับผมน่าจะประมาณอาทิตย์หน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ กดสั่นกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมไปแล้วครับเจอกันครับ สวัสดีครับ